โควิด สิบเก้า ตอน อยู่ในห้องต้องทำไง
เฮ้ยจับฉันให้ทันสิตอง โอ้ถึงเวลาเรียนแล้วสิ
ก่อนจะเข้าห้องเรียนทุกครั้ง
วันนี้ไข้สูงหรือเปล่านะ
ครูจะต้องเช็คความเรียบร้อยของนักเรียนทุกคน ด้วยการวัดอุณหภูมิ เด็กสวมหน้ากากหรือไม่ พ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับเด็ก
ได้เวลาเรียนกันแล้วพวกเรา
เด็กๆควรนั่งเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร
เด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน เราต้องมาช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนของเรากันก่อนนะ
ได้เลยครับคุณครู
แย่แล้วพวกเราเด็กๆจะทำความสะอาดกันแล้ว ไม่นะหยุด
ควรทำความสะอาดโต๊ะเรียนด้วยน้ำยาทำความสะอาดอย่างถูกต้องนะ
เอาล่ะ ถึงเวลาพักเที่ยงกันแล้วจ้าเด็กๆ ไปรับประทานอาหารกันได้แล้วค่ะ
ก่อนกินข้าวทุกครั้ง นักเรียนจะต้องล้างมือทำความสะอาด ทั้งก่อนและหลังรับประทานอาหาร วันนี้อาหารน่ากินมากเลยนะ และควรจะนั่งเว้นระยะห่างระหว่างแผ่นกั้นด้วยนะ ในช่วงสถานการณ์ตอนนี้ น้องๆจะต้องพกของใช้ส่วนตัวมากันเองด้วยนะ
อะจิ้วได้เวลาที่พวกเราจะไปแพร่เชื้อกันแล้ว ไม่นะ นี่มันอะไรกันนี่
เหมยลี่ เรารีบใส่หน้ากากกันดีกว่า